ฮัลโหล นี่ก็เป็น Sneak Peek ตัวที่สามนะครับผมของเดือนมิถุนายนนะครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับผม ซึ่ง คือเอาเดี๋ยวผมเอาตอนนี้ก็ตอนเย็นอีกแล้วนะครับผมติดธุระอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะผมก็อัดใหม่อีกรอบก็ได้อีกครั้งนะครับผม ตอนเย็นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา นั่งดูดีกว่าเป็นยังไง ซึ่ง นั่นแหละก็ผมก็แอบดูแล้วแหละมันคืออะไร ว่า แอบดูแล้วมันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแบบ ตั้งใจดูดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม เริ่มเลย โอ้สีแดงอะไรเนี่ย เช็ด <laughs> โอ้โห เซอร์สนัวเลย ขอใหม่ครับ โคตรติดใจ นัวจัด น่าจะเป็นอเวเคนอะไอ้แดงๆอะ ไอ้แดงๆสามขีดแล้ว โคตรกาว โคตรกาวมาก โอ้กูละปวดหัว โอเคเดี๋ยว มานั่งเจาะ ดีกว่าว่ามัน ดีเทลมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ เอาเดี๋ยวดู แบบไกลๆเลยอ่ะ ก็ โอเคแล้วผมซีโม่ของ บารอนซีโม่นะผมก็อย่างที่เห็นนะก็คือมันเป็น จะได้รับเอ่อยูนิฟอร์มใหม่นะครับผม ซึ่งก็ ไม่ก็ไม่ ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนะผมก็ ตัวร้ายนะ ตัวร้ายต้องมีอยู่แล้ว โอเคตัวแรกนะผม อย่างที่สองที่ ผมใช้คำว่า คาดอาจจะมีแล้วกัน นั่นก็คือน่าจะเป็น Awaken เห็นขีดแดงๆสาม สามขีดอ่ะน่าจะเป็นน่าจะเป็นหิน หิน Awake อ่ะ เดานะยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผม ว่ามัน มันคือเอ่อ มันเป็น Awake นะผม เพราะว่าส่วนใหญ่อะ Sneak Peek อะบางบางเดือนอะ Awaken อะมันไม่จะไม่ไม่ได้อยู่ใน Sneak Peek นะ ยกตัวอย่างเช่นพวกแบบ The Hulk ที่เป็น Amadeus Cho อะก็ ก็ไม่ก็ไม่ได้มีใน Sneak Peek นะผม หรือจะเป็น House of X อะที่จะเป็น เอ่อ Mystique ซึ่งก็ไม่มีใน Sneak Peek เหมือนกัน แต่จะมี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีทั้งหมด มันก็มีบ้าง อย่างเช่นพวกแบบเมดูซ่า ไอ Inhuman อะที่จะมีเมดูซ่านั่งอยู่บนรางแล้วมีหินสีแดงอันนั้นอันนั้นอะ Awake แล้วก็มี Spider Woman ที่มันจะ พิมพ์บนผนังเลยว่ามันจะมันคือ Awake อ่าประมาณนี้ หรือ เจสสิก้าโจนอะ ที่จะมีหินสีแดงหน้าจออะ ที่เห็นกันอะแล้วบินผวด บินโผล่ปวดไปเลยครับผม นั่นก็เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็น Awake น่าจะนะ ยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค และ และท่าสุดกาวของเรา <laughs> ท่าอันกาวอันนี้ ก็มาจากมีมจาก ซีรีส์เขานะครับผมก็คือ มันจะเป็น ท่าเต้นในผับของเขาอะที่แล้วซีโม่เขาเต้นแบบกาวมาก <laughs> ก็ไม่ต้องใส่ใจมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาย้ำ skill ของมันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเค ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผมที่เราได้อธิบาย อธิบาย Falcon ไป อธิบาย Winter Soldier ไปนะครับผม แบบเจาะลึกนะครับผม ที่จริงบาร์ซิโมเราก็พูดไปแล้วแต่ว่า ย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับผม ซึ่งบาร์ซิโมอ่ะ ตอนแรกอ่ะที่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะ มันเป็นตัวละคร สายพวกแบบ Shadowland <laughs> เอาง่ายคือ ผมมองว่ามัน ตอนแรกๆเข้ามาคือไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ก็มันมีแค่ลดพลังป้องกันที่ไม่ติดบอสนะครับผม ไม่มีสะสมความเสียหาย มีแต่ boost พลังโจมตี แล้วก็มีเอ่อพวก ซี ซี บางส่วนอะไรประมาณเนี้ย มันมีประโยชน์แค่ Shadowland จริงๆอะตอนแรกแต่ พอ แต่พอ แต่พอ ไอ เอ บี เอ็กซ์ อ่ะมันปรับอ่ะครับผม ซึ่ง เอ บี เอ็กซ์ เขาค่อนข้างที่จะ ไปพูดก็ไปเถอะไอ้ยุ่งเอ้ย โอ้ dead air อย่างนี้ทุกทีเลยเจอแมวที่ <laughs> โทษโทษนะเอาใหม่เอาใหม่ ก็ อ่ะสรุปนะก็คือเอาใหม่นะก็คือ เอาง่ายคือตัวมันอ่ะ มันออกแบบมาเป็นตัว Shadowland ก่อน แต่พอ เอ บี เอ็กซ์ อ่ะมันปรับใหม่ให้ แมวชั้นดีอีกแล้ว เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ <laughs> โอเคขอโทษด้วย <laughs> แมวดีดเลย ต้องปล่อยก่อน <laughs> ปล่อยแมวก่อนแป๊บนึงนะครับผมอ่ะเอาใหม่นะก็ ก็ข้อ ถึงไหนแล้วนะถึง เอ บี เอ็กซ์ ใช่ไหมอ่ะถึง เอ บี เอ็กซ์ อ่ะมัน พอ เอ บี เอ็กซ์ อ่ะมันปรับใหม่ตอน patch Doctor Strange ใช่ไหม ที่มันจะใช้ให้ใช้ ซี ซี บางส่วนในการขัดจังหวะ skill อ่ะ บาซิโมมีประโยชน์มากขึ้น ผมมองว่า ถ้า ถ้ามัน ซี ซี พร้อมแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะไปทางสาย เอ บี เอ็กซ์ ก่อน ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ ด้วยความที่ว่า lead ของเขาอ่ะ มันค่อนข้างให้เยอะนะ สมัยก็สมัยสมัยสมัยเอ่อสมัยก่อน เอาจริงสมัยก่อนนะเราเราก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าเราใช้ lead อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ lead เพิ่มความแรง debuff นะผม แต่เนี่ย พอ เรื่อง debuff อ่ะมันไม่ได้ใช้ตอน World Boss Ultimate เอ้ย World Boss Legend แล้วอ่ะ ทีเนี้ย อันนี้กลับมามีประโยชน์ขึ้นและยิ่งถ้าตัวละครอ่ะมันขึ้น Awake หรือ tier สามได้ มันจะมีประโยชน์มากๆนะผมในการใช้ ในการเข้าไปเล่น World Boss Legend นะผม มีประโยชน์นะอันนี้คือข้อสองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมั้งก็คาดหวังอะไรก็ อยากได้ ถ้า เอาไอไอ เอารถเกราะแบบนี้ออกก่อน <laughs> ให้มันเป็นรถเกราะแบบติดบอสก็ได้ อย่างน้อยนะ เอาอันนี้คืออย่างน้อยสุดแล้ว หรือถ้าไม่เอาออกก็ เอาสะสมความเสียหายมานิดๆหน่อยๆก็ได้นะผม ที่จริงอ่ะเอาสะสมความเสียหายก็ได้นะถ้า จะเล่นสาย เอ บี เอ็กซ์ อะผมมองว่าถ้า ถ้า boost ใช้วิธีการ boost damage มากมากกว่าเนี่ย มันทำให้แรงมากขึ้นไม่ไม่ใช่การ ปล่อย ซี ซี อ่ะแล้ว แล้ว enemy เขาอ่ะมันกัน ซี ซี ได้อ่ะมันจะมีปัญหาตอนภายหลังนะครับผม ทีนี้ ถ้าก็อย่างที่บอกก็คือ ถ้าจะไปทางสาย อี เอ็กซ์ ก็คิดว่าน่าจะให้มันไป สะสมความเสียหายดีกว่า มากกว่าเอ่อ เพิ่มไอตัวของลดพลังป้องกันแบบแบบติดบอสนะครับผม เอาง่ายคือเอาแค่ สะสมความเสียหายแบบเราโจมตีก็พอแล้ว ผมแค่นี้ก็พอใจแล้ว ซี ซี มันพร้อมอยู่แล้วแหละ พวก ซี ซี พวกแบบ ใบ อัมพาตเผา มันพร้อมสำหรับเขาแล้ว เหลือแค่ boost damage ขึ้น ให้มัน โดดเด่นขึ้นมาหน่อย ผมมองว่าน่าจะ meta เอ บี เอ็กซ์ ได้ นะครับผม แล้วก็เป็น lead ได้ด้วย lead ใน Mobile Legends นะ โอเค มีประโยชน์ประมาณนี้นะครับผม ก็มีประโยชน์พอสมควรนะครับผม โอเค ก็หมดแล้วเนาะ ไม่มีอะไรละ ก็ เออ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค งั้นเจอกันใหม่ sneak peek มาหน้านะครับผม ก็ วันเสาร์ พรุ่งนี้วันเสาร์อาจจะไม่มีก็ได้ แต่ คาดหวังอยากให้มีนะ แล้วกัน เพราะว่าสามชิ้น ไอ้ sneak peek สามตัวมันน้อยไปหน่อยนะครับผม ก็รอดูกันว่า sneak peek <coughs> sneak peek สี่มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผม สำหรับนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันจ้า